ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งอร่อยอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุปูสุคนยายไหมก็จะพามากินเมนู ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งค่ะยายไหมก็ไม่ได้ทำเองนะคะวันนี้เมนูซื้อมาแต่ยายไหมเอามาดัดแปลงใหม่ค่ะเอามา อุ่นใหม่แล้วก็มาเพิ่มเติมใหม่ค่ะความอร่อยก็จะเข้มข้นขึ้นค่ะ บางวันคิดอยากกินค่ะพี่น้องจ๋าเราก็จัดไปค่ะอันนี้ไปหาซื้อมาค่ะเจ้านี้เขาขายของอาหารพวกอาหารใต้ค่ะอร่อยค่ะ พอซื้อมายายไหมก็จะเอามาดัดแปลงใหม่ค่ะมาปรุงให้มันความเข้มข้นนะคะให้มันเข้มข้นขึ้นแซ่บๆค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมก็จะมานำกินคู่กับ วันนี้อาจจะเป็นหมูทอดค่ะยายไหมเตรียมหมักหมูไว้เรียบร้อยแล้วค่ะหมูทอดหอมๆติดมันนิดๆอร่อยค่ะพี่น้องจ๋าขาดไม่ได้หมูทอดนี้ชอบค่ะสามียายไหมเขาก็ชอบค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกๆแรงใจที่มาให้กำลังใจยายไหมยายไหมก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะมาแซวมาอะไรก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะวันนี้เป็นเมนูอุ่นค่ะเขาเรียกอุ่นกระทะค่ะพี่น้อง <laughs> ง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋าเมนูผัดพริกแกง หมูสามชั้นใส่ผักบุ้งแซ่บๆค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าว่าจะอ้วนค่ะพี่น้องค่ะจัดไปค่ะ กินเสร็จก็มาออกกำลังกาย ชดเชยเอาค่ะพี่น้องค่ะเพราะอยากกินความเป็นหมูสามชั้นมันเป็นมันใช่ไหมคะ ใครสายลดความอ้วนก็ ก็อาจจะ หลีกเลี่ยงค่ะ ยายไหมนี่ก็อยากกินก็นานๆกินทีค่ะไอ้ไอ้ไอ้หมูมันๆนะคะ แต่ก็มาออกกำลังกายเอาค่ะ ดูแลการอยู่การกินเอาค่ะพี่น้องจ้าสุขภาพค่ะ ช่วงนี้ก็ อาหาร พวก ดิบๆหรือว่าพวกลาบพวกก้อยดิบๆยายไหมทานไม่เป็นใครทานเป็นก็จัดไปค่ะเห็นเพื่อนๆทานกันอร่อยก็จัดไปค่ะเมนูแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะความสุขของการกินค่ะ ยายไหมก็ ทานเพื่อนๆทานเผ็ดๆกันได้ก็จัดไปค่ะความความแซ่บความอร่อยของเพื่อนๆก็จัดไป ความสุขค่ะ ใครจะกินอะไรก็จัดไปค่ะพี่น้องจ๋าความสุขของทุกคนค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยายไหมอุ่นอะไรทำใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะเป็นไงหน้าตาน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ นะ บอกเลยหอมหอมค่ะพี่น้องจ๋า นะไปยายไหมจะพาไปดูหมูทอดยายไหมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทอดเสร็จแล้ว คู่กับหมูทอดนี่แซ่บเลยค่ะ นี่มาดูค่ะนี่เห็นไหมคะพี่น้องจ๋าหมูทอด นุ่มๆค่ะ หมูทอดติดมันค่ะ อร่อยค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ กินกินคู่กับข้าวเหนียวนี่ยิ่งแซ่บค่ะพี่น้องคะไปยายไหมพูดเยอะแล้วค่ะขอตัวไปก่อนนะคะขอตัวไปกินข้าวก่อนหิวหลายค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กับยายไหมนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆเลยค่ะไปแล้วค่ะแซ่บๆน้ำกันสวัสดีค่ะ